คือแบบก็มันได้ข่าวนะ มัน มันได้ข่าวมา มันได้ข่าวมา มันก็ต้องรีบไปทำอะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบตัวแรกกันเลยนะครับ ปัง
ไงวันนี้ทำอะไรดีล่ะ
เออ เอาไปด่านไหนดีวะ ไม่เอา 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 ไม่เอาให้กระต่ายใช้อะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเป็นตัวใช้ เป็นตัวใช้ ตอนนี้ผมมีเหรียญป้าลินลินอันหนึ่งนะฮะ ป้าลิงลิงเจียวโอ้ยเจียวหงชัย เดี๋ยวลองไปทำฐานเสือดาวปลาดุกฟู ประมูล
ข้ามาแล้ว
นี่ตัวที่ฮิวไม่ได้นะครับ ถึงจะเป็นตัวถึกก็เถอะ เอาไปเอ่มทดสอบกับอะไรดีครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ผลจากการทดสอบให้ดูนะครับ เอาแล้วนะครับ เอ่อผมก็มาเก้าทับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็แบบแบบอย่างนั้นแหละนะ มันก็อย่างนั้นแหละ นะ ก็งั้นแหละ ก็งั้นงั้นน่ะ มันก็งั้นงั้นเลยนะ มาดิ จริงๆผมก็เดี่ยวคนเดียวได้นะ แต่ผมเอ่อ หรือว่าด่านนี้มันกระจอกเกินไปวะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอผมเรียกก่อน ป้าลิ้นลิ้นมาช่วยหน่อยนะแจ๊ะ ใช้แล้วหายไปนะฮะ เอาป้านามสกุลเหมือนผมเลยอะป้า แล้วป้าฮิวตัวเองทำไมอะป้า
ด้วยเกียรติ ล้มไปซะ
ป้าฮิวหน่อยอีดอก เอาป้าไม่ฮิวเฮ้ยป้า หน้าที่ป้าคือฮิวนะป้า ป้าทำเนียนนะเฮ้ยป้าเอ้ย ป้า ป้าฮิวดิป้า เอาป้าฮิวให้หน่อยป้า เอาโหป้าฮิวกากว่าป้า เอาป้า ป้าทำนิ่งอะ <laughs> ไปเรียกปลามาจังมาช่วยดีกว่า <laughs> อยู่ดีๆคนมันก็เต็มเมืองนะฮะ อืม จากการทดสอบป้าลินไปเมื่อสักครู่ก็ทำให้ค้นพบว่าป้าลินกากกว่าที่ควรจะเป็นนะฮะ ช่างมันครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมวัสดุจำนวนมากมายมานะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะลืมหาของใครบางคนไปนะ ของใครวะ ชิบหายละ ลืมหาของใครไปวะ เมื่อกี้มีคนน้องมาทักนะ น่าถ่ายน้องไว้ น่าจะได้ไม่ได้ถ่ายไว้ ช่างแม่งอะ ช่างแม่งอะ ช่าง ช่างน้องเลยเหรอโห น้องมาดูนี่น้องเสียใจเลยเนี่ย อ๋อป่า ลืม เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดแฟบเลย ปิดเข้าเกมใหม่ก็เงี้ย มันลืมเปิดแฟบ แฟบแบบ ไม่ เอ่อ นมสักจำนวนเยอะๆนะฮะ นม นมเยอะๆเลยครับ นม นม แล้วก็น้ำเปล่านะฮะ อ้าว ชิบหาย น้ำเปล่าไม่มีขาย เอามีขายนี่หว่า น้ำเปล่านะ เอ่อ แล้วก็ เหมือนจะลืมของตัวบางตัวไปนะ
อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ
เหมือนคิดจะหาตัวอะไรสักตัวหนึ่งอะแต่ว่าลืมหาไปอะ ใช่ มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ใช้ชีสกับอะไรสักอย่างอะแต่ว่า ลืมหาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงจะรู้กันเอง กาบกาบมีของแปลกๆมาแลกองุ่นไหมเปโด ไปดิคอนนะฮะ แล้วก็นี่ trade trade อ้าวชิบหาย เรียนนิโคหายไปแล้ว มันจะถ้าเกิดกดคลิกขวามันจะหายนะฮะ จะเป็นเรื่อง ที่ทำให้ตกใจได้นะ ขอต้อนรับสู่ร้านนักสะสมเปโด เปโด ช่องเต็มว่ะ กดคลิกขวาก็ไม่ได้ เซ็งเลยอย่างงี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไงดีวะ ทิ้ง ทิ้งแร่นี่ไปเลย แร่กระจอกไม่เอา แล้วก็ทิ้ง ทิ้ง กระจอกไม่เอา ขี้เกียจ ขี้เกียจวิ่งไปเสียเวลาเว้ย โอเค เถื่อนพอยายเอ็มพี ทิ้งแม่งอะกระจอกไม่เอา โบเกิน รับไม่ได้ค่ะ
ฮึบ
<laughs> เว้นแง่ trade trade หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ไปที่ ฐานเสือดำ trade ฐานเสือดำ trade trade แต่ผมเรียก trade นะ trade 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 อืม กู trade ให้หมด trade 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 อ้าว หมดแล้วเหรอ กล่อง อาร์ พี หมดแล้วนะฮะ นมเหลือเยอะเลย น่าเศร้า เดี๋ยวนะ อ๋อ จะทำของจา จาโบอะ จาโบย อ่านว่าอะไรวะ เจอ เจอดีกว่า เจอ เจอโบอา อ๋อ เจอโบอา เออ ใช่ มันชื่อเจอโบอา หนูเจอ บัว ฮะ อ่านว่าเจอบัววะ นึกว่าโบอาซะอีก โอ โอโบอา เป็นชื่องูยักษ์ไงฮะ <laughs> อ๋อ ต้องไปหาผ้านี้อีก ใช่ใช่ อ่า นะครับ หลังจากเราลองป้าลินลินที่แสนกากแล้วฮะ เราจะมาลองตัวอื่นกันบ้างนะครับ
ว้าว วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
เอาเป็นด่านที่มันต้องเป็นมอนที่ตีกันได้ฮะ ผมลองดูอะ ด่านอะไรดีวะ ที่มอนเยอะๆ เออ เออ ด่านนี้ ด่านนี้จบไป เอ้ย ไม่เอา ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็จะไม่จบหรอก ตึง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 โชคดีนะ
โชคดีนะ ฮึบ เมมช็อตฮึบ นี่นะ
นี่แน่ นี่แน่
แชท
นี่แน่
ฮึบ
เอ้ย
เจอน้ำกรดหน่อย
นี่โดนน้ำกรดหน่อย เฮ้ เฮ้พองอ่ะ มิกเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้มิกเหรอมิกเหรอ อืมตายหมู่ นิโคมาช่วยข้าทีอย่าล้มนะอย่าล้มนะเว้ย นิโค เอาเลยเล่นแม่งเลยลูกพ่อนี่นิโคโหดนิโคโหดสัตว์ ปาอัดเลยนี่ปาอัด
อ๋อย ล้มซะแล้วเรา
เฮ้ยนิโคอย่าเพิ่งตายนะเว้ยไอ้หนู
หน่อยนะคะ บูสช็อต
พ่องตาย เฮ้ยอย่าทำร้ายนิโคนิโคจะตายแล้วไม่นิโคอย่าตายเอือนิโคตายแล้ว ไม่นิโคตายแล้ว เป็นเพราะพวกแกแกฆ่านิโค
โอ๊ย
กูเริ่มโมโหแล้วเนี่ย ตีอยู่ได้ เบาเลยเบาอัดเบาอัด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการใช้อะไรกันหน่อยละเดี๋ยวเรียก เดี๋ยวเรียกตัวเจ๋งๆมาดีกว่า เรียกนี่เอ้า อย่าบอกนะว่าใช้ได้แค่อ๋อมานาไม่พอ ก็แค่มานาไม่พอไอ้หนู
เจอน้ำกรดหน่อย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งมากันเยอะ Only con use only con per stage อ๋อแสดงว่า stage หนึ่งสามารถใช้ con ได้แค่อันเดียวนะครับ
Acidic
เอ่อผมก็จะลองเอ่อครั้งนี้จะลอง ฐานเสือดาวดูนะฮะว่ามันเทพเปล่า เพราะว่าเหมือนมันจะกากกว่าปกติด้วยซ้ำนะฮะ
สวัสดีท่านผู้กล้า
นี่เป็นไงฐานนี้ย่ะ เจ๋งปะล่ะ
เห็นแล้วจ้า
เราไม่ได้เวลเอ้ยเออก็ได้มั้งเนาะมันต้องได้อยู่แล้วล่ะ นี่อันนี้ฐานเสือดาวจัดการได้ทีนะเอ้าไปตีตัวอะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้ว
เจ็บหน่อยนะคะ เจ็บหน่อยนะคะ ฮีทช็อต
ก็ตีแรงดีนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ <laughs> หลังจากที่ฉันไม่ได้เวลด่านนี้มานาน
ยิงขา
พวกแกจะต้องตายด้วยฝีมือฐานเสือดาวคู่หูของฉัน แน่นอนน่ะ
Acidic Field
แน่นอนพวกแกต้องตายอนาถแน่แน่ แน่แน่นะแน่แน่ วดึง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  พวกแกต้องตายแน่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  นี่ เจอบัวนะฮะอ่ะ ทำไมค้อนไม่พร้อมใช้ อ๋อ ด่านนี้ใช้ค้อนได้แต่ว่ามันไม่มีมั้ง สงสัยเจอบัวยังไม่มานะฮะ เอาเซ็งเลยกู
ว้า
ยังไม่พร้อมใช้ งั้นเอานี่ไปกิน ของโหด เลี้ยวพาด ฝากด้วย
ฉีดยาหน่อยนะคะ Good shot นะคะ
อืม
Headshot ยิงขา
สัตว์ฟังไม่โดนเลยเฮีย กากว่ะ กากว่ะ กากชิบหายเลย เอ็งฟันไม่โดนเลย <laughs> ก็ไม่แปลกใจครับ นี่ มึงเพิ่งจะฟันโดนแล้วครับไอ้ห่าน มึงไปแท้งเลยนะ เออ เออ เดินตาม เดินตาม มานี่ มานี่ เดี๋ยว โอ้โห มันโง่อย่างกับมอนเลยห่าน <laughs> ช่างมันเถอะ ไหนเจอ เจอบัวยังใช้ไม่ได้อยู่นะฮะ งั้นก็ ก็คงหมดการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี